สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น EP ที่ 67 แล้วนะผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตามหาสุนัขจิ้งจอกกันนะครับเนาะก็เรายังไม่มีมาเลี้ยงสักตัวเลยนะครับตั้งแต่เราเล่นมาเนาะผมคิดว่าวันนี้แหละเราจะไปหากันนะครับก็วิธีการเลี้ยงจิ้งจอกนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันต้องใช้อะไรนะแต่ที่แน่ๆผมรู้แค่อย่างเดียวนะครับว่ามันกินได้เจ้าผลเบอร์รี่นี้นะครับเนาะก็เอามาสักเท่าไหร่ดีเสียนก็ได้พอไหมเดี๋ยวเราจะใช้เชือกในการดึงเอานะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเชื่องเหมือนหมาหรือเปล่าเนาะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่านะมันไม่น่าเชื่องเหมือนหมานะครับเราต้อง เอาเชือกดึงไหมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่เราได้เชือกมาแล้วนะครับผมคิดว่ามันคงไม่วิ่งตามเหมือนหมานะครับเวลาเราให้อาหารใช่ไหมพอมันขึ้นหัวใจปุ๊บมันก็จะวิ่งตามเราไปทุกที่เลยนะครับแต่ว่าผมน่าจะไม่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราจะไปตรงไหนดีครับทุกคนเดี๋ยว <laughs> ผมขอปรับนี้สักนิดนึง โอเคสัก13จะได้มองไกลๆหน่อยเนาะ ก็สุนัขจิ้งจอกมันน่าจะอยู่บริเวณไบโอมป่าสนไหมป่าสนนะครับนี่ไบโอมที่มันเป็นไบโอมแบบเนี้ย โอ้ แหลกเดี๋ยวรอ reload สักแป๊บนึง ปึ๊บมันน่าจะอยู่แบบป่าแบบนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยว เราจะไปตรงไหนดีอู้ตรงนี้ป่าเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมขอหาบริเวณตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อจะมีเนาะตรงนี้ไม่เคยมาหาเลยนะกะจะเอามาเลี้ยงสักตัว2ตัวนะครับแล้วก็ค่อยเอามาขยายเพาะพันธุ์เอาเนาะไม่รู้ว่ามันจะจับยากหรือเปล่านะนี่เบอร์รี่นะครับเดี๋ยวเก็บมานิดนึงแล้วกันเนาะ มันมีวิธีทำเบอร์รี่อัตโนมัติอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเนาะก็ไม่รู้จะทำทำไมเหมือนกันนะครับนั่นนะสิมันเอาไปทำอะไรได้ในเบอร์รี่ก็ น่าจะเอาไปกินไหมเอาไปกินนะครับก็ให้อาหาร ตรงแถวๆนี้ เราใส่เราต้องเดินดินนะเราบินคงจะไม่เจอนะครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะเจอง่ายขนาดนั้นไหมโอ้ตรงนี้มี หมาใช่ไหมหมานะครับผมยังไม่มีหมาเยอะๆเลยอ่ะก็อยากจะเลี้ยงอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้จะเลี้ยงทำไมเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเลี้ยงจิ้งจอกดีกว่าโอ้โหหมาเต็มเลยตรงเนี้ยยังไม่เจอจิ้งจอกเลยนะครับก็จิ้งจอกมันจะกินไก่ไหมตามธรรมชาติใช่มันน่าจะกินไก่นะครับและจิ้งจอกมันก็สามารถคาบไอ้นี่ได้ด้วยนะครับทุกคนคาบของอ่ะผมไปดูมานะครับมันสามารถคาบพวกเบอร์รี่เนื้อเกงเนื้อไก่นะครับโคตรจะเฟี้ยวนะแต่ก่อนอื่นหาให้เจอก่อนนะครับ ตรงนี้ มันน่าจะอยู่ไบโอมนี้แหละแต่ว่ามันยังไม่เจอนะครับผม โอ้ดีเราเจอแล้วนะครับผมหนึ่งตัวเดี๋ยว เราต้องโอ้มันวิ่งหนีนะครับเดี๋ยว มันวิ่งหนีเราต้อง <laughs> อันนี้เดี๋ยว เราต้องค่อยๆไหม ดอกเดียวหัวใจขึ้นเลยโอ้เจ เราต้องโอ้ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ผมอ๋ออันนี้ผมคือมันเชื่องแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยว อีกตัวนึง แม่โอ้ยจับยากเหมือนกันเนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องค่อยๆย่องนะครับค่อยๆย่อง เดี๋ยวมันตกใจนะ นี่ค่อยๆย่องแบบนี้ มันกำลังนอนแล้วมันก็คาบอะไรไว้วะน่ะ โอเค เรียบร้อยมันกำลังคาบอะไรอะครับทุกคนเดี๋ยว แล้วเราจะเอามันไปยังไงเนี่ยเดี๋ยว ผมว่าเราต้องเอาเชือกดึงนะตอนนี้มันไม่กลัวแล้วใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวโอ้มันกลัวเราไปเนี่ย เอาโอ้ตัวไหนเป็นตัวไหนผมงง โอเค โอ้มันเห็นเชือกไม่ได้เลยมันเห็นเชือกมันวิ่งเลยครับทุกคนหรือว่ามันเลี้ยงไม่ได้ครับทุกคนผมว่ามันน่าจะเลี้ยงไม่ได้นะอาจจะใช่นะครับมันอาจจะเลี้ยงไม่ได้แต่แค่มันแค่ให้อาหารได้เฉยโอ้ตอนนี้มันวิ่งจนผมหาไม่เจอแล้วนะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้ แป๊บนึงนะ วิ่งไปไหนเดี๋ยวนี้อันนี้นี่โอเค โอ้ดูมันวิ่งครับทุกคน มันวิ่งอย่างนี้ใครจะไปตามทันล่ะโอ้โห เดี๋ยว นี่ โอเคได้แล้วหนึ่งตัว ก็จะได้นะครับผมเดี๋ยวอู้เข็มทิศผมไม่ได้เอามาด้วยครับทุกคนโอเคน่าจะไปตรงนู้นหรอมั้งเนาะ เดี๋ยวเราหาอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับผมแชบ ซีมันเพาะได้ไหมผมว่ามันน่าจะเพาะได้นะครับ อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ ดูดีนะอย่าให้มันหายนะครับอย่าหลุดนี่วิ่งแน่นะไอตัวนี้ยิ่งวิ่งไวๆอยู่ด้วย ขอหาสัก แป๊บหนึ่งดูหน้าตามันดิครับทุกคน หน้าตามัน แล้วซิแล้วเราโยนอาหารให้มันมันจะคาบไหมโอ้ยมันนั่งด้วยเหรอ โอ้คืออะไรโอ้ นี่ครับทุกคนมันคาบผลเบอร์รี่ เอาเรื่อง น่ารักจัดเลยโอเคแต่ก่อนอื่นเราต้องหาอีกตัวนะ แต่ยังหาไม่เจอเลยนะครับอีกตัวโอ้เจอแล้วนะครับผมดูสิโอ้เดี๋ยวต้องให้มันขึ้นมานะครับเดี๋ยว อย่าให้มันหลุดนะถ้าหลุดเดี๋ยวมันวิ่งนะครับ โอเค โอ้ได้สติ๊ก มาต้องค่อยๆเดิน โอเคอยู่นี่ โอเคลองให้อาหารมัน โอ้เรียบร้อยสองตัวเรียบร้อยนะครับผมได้แล้วอ่าฮะเดี๋ยวเอาไงต่อเราต้องเดินกลับบ้านเลยไหมโหกลับบ้านนี่ก็ยากเหมือนกันนะอย่าให้มันหลุดนะครับต้องคอยดูดีๆ โอเคได้มาสองตัวพอถึงบ้านปุ๊บเหลือหนึ่งตัวนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะโอเคต้องไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้เอาเข็มทิศมาด้วยน่าจะตรงนี้แหละ น่าต้องเดินไปเรื่อยเนาะแต่ไกลนะครับไกลพอสมควร เราบินไม่ได้ด้วยนะบินเดี๋ยวเชือกมันหลุดนะครับเบอร์รี่เต็มเลยเดี๋ยวผมขอเก็บนิดนึงละกันเนาะเบอร์รี่ อุ้ยทำไมเก็บไม่ถึงเก็บก่อนละกันปึ๊บ รู้สึกว่าโอ้โหจะมืดจะค่ำ โอเคขอลองเดินไปนิดนึงเราบินไม่ได้เลยนะถ้าบินนี่หลุดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอฉีกไปตรงนี้นึง ไปแถวริมชายหาด มา โอ้ หลุดไปแล้วหนึ่งตัว แต่ว่าอ๋อมันเชื่องนะครับมันเชื่องโอเคแต่ว่าเชือกเจ้าอยู่ไหน มันคาบเชือก มันคาบได้ทุกอย่างเลยปะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหมันคาบได้ทุกอย่างเลยปะเนี่ยครับทุกคนโอ้ตอนนี้ตอนคืนแล้วนะครับ แมวนะ ขอให้ลูกปลอดภัยถึงบ้านเถอะ ขอมาตรงนี้นิดนึงโอเคได้อยู่นะตรงนี้ เดี๋ยว ตรงโอ้ตรงเดี๋ยวมาตรงนี้หรอมันอ๋อตรงนู้นเจอแล้วผมเจอแล้วครับผมเจอทางกลับบ้านแล้วเนาะ ก็เราต้องเดินลัดเลาะมาตรงนี้สินะขอให้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วผมจะทำไงให้มันปล่อยข้าวเอ้ยทำไงให้มันปล่อยเชือกนี่ เอาเชือกมาแล้วอ๋อโอเคเดี๋ยวให้มันคาบไปนิดนึงแล้วกันเนาะ แบ่งกันคาบ แบ่งกันคาบ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยดูมันคาบของเลยครับทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวผมเอาเพชรให้มันคาบนะครับ สัตว์หาเกิน มันได้ไหมมันว่ายน้ำเป็นไหม ถ้าว่ายน้ำเป็นผมก็จะว่ายน้ำนะ เฮ้ยได้อยู่นะครับ ทำไมเราไม่ว่ายน้ำตั้งนานตอนแรกผมกลัวมันหลุดเนี่ย ได้อยู่อย่างนี้ไปกันยาวหวังว่าจะไม่เจอไอ้เจ้า เขาเรียกซอมบี้น้ำนะครับหวังว่าจะไม่เจอเนาะอย่างนะตอนนี้ยังไม่อยากเจอนะครับไอ้ไทเดนผมก็ยังหาไม่เจอเลยนะไทเดน หายากจริงปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้อยู่โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 ตรงนู้นซอมบี้2ตัว เราจะเข้าไปยังไงเนี่ยหูบ้านเรามีกระแพงด้วย ใครก็สรรหาสร้างกระแพงโอ้สร้างเองนะครับสร้างเองได้เองโอเค ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้ซอมบี้ตึมมันมองเห็นเราได้ไงวะนายตัวนั้น มา ปึ๊บขึ้นมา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  ได้ไหม ขึ้นได้ไหมโอเคมาโอ้โห ผมมีตัวเฝ้าป้อมปราการตอนไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เข้าตรงไหนดีเข้าตรงไหนดีเอาตรงนี้ละกันหวังว่าจะไม่เป็น ขอเคลียร์อุ้ยอย่าโดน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 จิ้งจอกเราโอเคอุตส่าห์มาได้โอเคอยู่รอดใช่ไหมโอ้แต่ไอตัวนั้นซีธนูโอ้ไม่มีลูกธนูด้วยนะครับ เฮ้ยอย่ายิงพลาดนะ โอ้ เรียบร้อยล่วงเดี๋ยวผมขอโอ้หวังว่าจะไม่มี โอ้ขอเคลียร์กันแล้วโอ้ผมทิ้งดาบทำไมวะเนี่ย โอ้ดาบนี้ราคาแพงแล้วดิจะทิ้งนะ โอเคไอ้เขียวไม่มีใช่ไหมเรียบร้อย ถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพผมขออุดเหมือนเดิมก่อนละกัน อุตส่าห์สร้างกำแพงมาสร้างเพื่ออะไรโอ้เอ้ยออกมาโอเคตอนนี้ก็น่าจะวิ่งได้แล้วไหม ปึ๊บปึ๊บหลุดไหมนี่โอเคไม่หลุดนะครับอ๋อไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไปเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บนี่มาแล้วครับบ้านขู่บ้านอันโคสว่างไสวก็ไอ้เจ้าจิ้งจอกตัวนี้มันสามารถทำไอ้นี้ได้ด้วยนะครับผมเป็นฟาร์มอัตโนมัติเนาะเป็นฟาร์มผลเบอร์รี่อัตโนมัตินะครับทุกคนก็เวลาเบอร์รี่มันโตใช่ไหมครับทุกคนมันก็จะมาเก็บให้เราเลยแล้วมันก็จะกลายเป็นต้นอย่างเงี้ยต้นเงี้ยต้นนี้เลยนะครับเนาะ ก็ถือว่าดีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะลูกเบอร์รี่ ก็ไก่ทำฟาร์มไว้เล่นๆนะครับเนาะ โอเค เฮ้ย ในป่าเขาไม่มีคาบแล้วอ่ะเอาไปคาบใหม่ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาคาบลูกธนู เฮ้ย มันไม่มีอะไรอยากคาบแล้ววะ ไปดูใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมเอาไปแปะบริเวณข้างๆฟาร์มเต่าก่อนละกันเนาะไม่รู้ว่าจะเอาไว้ไหนดีนะครับน่าจะได้อะไรไปเรียบร้อยโอเคเราต้องเอาไปผูกกะสักเสาหนึ่งนะ เอาเสาตรงไหนดี เสา โอ้เขี้ยทำเสาไปนะครับเดี๋ยวเอาไปแปะบริเวณฟาร์มมาก็โอ้ โอ้ เฮ้ย มันทำอะไรครับทุกคนมันทำอะไรเมื่อกี้มันกระโดดทำไม มานี่ก่อนอ๋อนี่มันกินไก่นะครับ แต่ผมไม่เข้าใจที่มันกระโดดเมื่อกี้ มันกระโดดทำไมอะครับทุกคนขึ้นมา เรียบร้อยไปกินไก่ตัวนี้ไปกินไก่ตัวนี้กินไก่ตัวนี้ โอเคมันน่าจะมีแบบมันน่าจะโอ้ยมา โอ้ดูทุกคนดูดิมันจะวิ่งไปกินไก่ครับต้องดึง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  ไม่ให้ไปไม่ให้ไปเหมือนเวลาจูงหมาที่สาธารณะครับทุกคนโอ้เอาฝากไว้ตัวโอ้ยเดี๋ยวมันจะอันตรายเกินไปไหมนี่ <laughs> โอ้ทุกคน มันต้องตั้งชื่อไอเราต้องตั้งชื่อมันไหมมันจะหลุดไหม โอ้ ดูมันความอยากกินไก่นะความอยากกินไก่โอเคผมปล่อยก็ได้ ผมปล่อยแล้วมัน <laughs> โอเคเรียบร้อยมันหน้าจุ่มดินทำไมอะผมไม่เข้าใจมันคือท่าอะไรวะ มา นี่ก่อนมานี่ก่อนผมขอผูกไว้บริเวณตรงนี้ก่อนละกันเนาะค่อยเอามาใส่โอเคอยู่ตรงนี้ไว้นะเอ้ยอะไรวะนะมันขับโอ้ขับเชื่อผมโอเคช่างมันนะครับเรียบร้อยได้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปภายในวันนี้เนาะรู้เรื่องแล้วนะครับผมสำหรับคลิปภายในวันนี้เนาะนี่การไปหาสุนัขจิ้งจอกนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราทำอะไรต่อดีคลิปมันยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาทำพื้นที่ไหมทำพื้นที่สร้างบ้านให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวครับทุกคนก่อนที่เราจะสร้างบ้านให้สุนัขจิ้งจอกเรามาทำบ้านเราดีกว่าไหม น่าจะดีนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ทำบ้านเราใหม่นะครับทุกคนตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องโล่งๆเนาะแล้วก็จะเอาหีบมาวางใหม่ให้มันดูดีกว่าเดิมนะครับทุกคนไปพูดถึงก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะสร้างบ้านสุนัขจิ้งจอกแสดงบ้านตัวเองยังดูไม่ดีเลยโอ้แต่ว่าของในหีบ เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวไว้ก่อนละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวตัวนี้ผมขอถางก่อนละกันเนาะเราต้อง modify ใหม่นะครับตอนนี้บ้านเรามันรู้สึกว่าจะเน่านะครับเนาะเน่าไปหมดเลยนะตกแต่งอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้โอเคกระจกนี้มันทุบยากนิดนึงเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดนึง เอฟเฟกต์เอามา1อัน ปึ๊บนี่วิธีเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับก็เอาเหล็กมา1อันแบบนี้แล้วก็ไปข้างบนอึ๊บ ขอเปลี่ยนนิดนึงผมอยากได้เนี่ย เราจะได้ขุดบล็อกไวๆนะ เรียบร้อยไหมได้ไหมโอเคได้แล้วนะครับสะดวกสบาย มา ขุด ไปเลยมันไวขึ้นไหมดิ มัน นิดนึงนะครับนิดนึงถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็พื้นตรงนี้เดี๋ยวขอถางตัวนี้ก่อน โอ้ถ้าเราเอาระเบิดมาบึ้มนี่มันจะเลไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอดไม่น่าถามนะคือไม่น่าเหลือเลยนะครับเราเอาระเบิดมาบึ้มโอเคดินตรงนี้ขอเจาะปึ๊บปึ๊บพวก ปึ๊บอู้น้ำเดี๋ยวอุดโอเค ได้ไหมน้ำโอ้ข้างล่างเหรอ ต้นตอน้ำผมวางโอเคได้ใช่นะ อุ้ยไม่ใช่เดี๋ยวขอขุดก่อนละกันปึ๊บอ๋อ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอ้ได้ของมาเต็มเลยเว้ยเดี๋ยวผมขอเก็บไอ้นี่ดึงเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นของดีนะครับไอ้เจ้านี้เนาะใบหยาบใหญ่คืออะไรวะใบหยาบอ๋อใบหยาดใบหยาดใบหยาดผมอ่านเป็นไงเป็นใบหยาบของดีนะครับของดีเพราะว่าเวอร์ชันใหม่นี้มันยังไม่เอาเพิ่มเข้ามาเนาะตามธรรมชาติคือเราต้องหาจาก ABC เท่านั้นนะครับไอ้ยามอนนี่ก็เหมือนกันเนาะผมได้ไปเจอมาที่เขาเรียกไงในเรือนะครับในเรือเศษซากเรือเนาะใช่ เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่มามันก็ยังไม่มี biome ที่เป็นแบบเป็นเงี้ย ของเกลื่อนกลาดไปหมดเลยว่ะตรงนี้เดี๋ยวอันนี้เหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันไหมเดี๋ยวขอเก็บยามอนนิดนึง อันนี้ก็สำคัญ มั้งนะน่าจะสำคัญนะครับโอเคก็เอาไงต่อดีขอถามเพดานก่อนละกันโอ้แบบไม้โคตรเยอะน่าจะได้ไปเยอะพอสมควรนะว่าเราเพิ่งไปขุดบล็อกดิบล็อกหินเอ็นมานะครับทุกคน เอ้ยหรือว่าเราจะ ตกแต่งด้วยบล็อกหินเอ็นดีเอาไหม เอาไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งโอเคพื้นข้างบนนี้เป็นอ๋อผมทำเป็นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยก็ เดี๋ยวเราจะอุดตรงนี้เนาะอุดตรงนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวเอาบันไดให้มันตรงกับไอ้ตรงรูๆนี้นะทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือมันว่างนะไม่มีอะไรทำมันก็ทำเล่นๆนะครับจนกลายเป็นแบบนี้หูบล็อก slab เต็มเลยอะครับทุกคนเต็มเลยนะบล็อก slab เดี๋ยว ถ้าเราเก็บอู้ ไม่ต้องเก็บก็ได้นะช่างมันนะครับบล็อก slab เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ <laughs> เยอะจริงเยอะจริงเยอะจัง เดี๋ยวผมขอ modify ห้องนี้ก่อนหรือว่าเราจะทุบกระจกตัวนี้ไปเลยดีไหมแต่ของตรงนู้นเลยครับทุกคนคือแบบ มันเยอะมากเลยนะผมไม่รู้จะเก็บเอาไว้ไหนก่อนเลยนะครับ โอเคเสร็จไปหนึ่งเหลือตรงนี้ <laughs> ดูของดีครับทุกคนโคตรเยอะในคลิปหน้าผมคิดว่าเราน่าจะมาทำห้องใหม่นะครับเราทำห้องใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราแค่ถางก็น่าจะพอแล้วนะแค่ถางบริเวณตรงนี้นะครับก็ก่อนแจก map นะครับก่อนแจก map เดี๋ยวบำรุงนิดนึงนะทุกคนเอาไปเล่นนะครับเอ้ยแต่ไม่นานนะทุกคนน่าจะเอาไประเบิดนะครับไม่น่าเอาไปเล่นหรอก จากที่เปิดโหวตมาโหระเบิดเต็มเลย100 กว่าคนคนเอาไปเล่นก็100 กว่าคนเหมือนกันนะแต่คนระเบิดเยอะกว่านะครับโอเคพื้นตรงนี้เดี๋ยวเอาไอดี เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ก่อน แต่ตรงนี้มันเป็นแบบนี้ว่ะครับเดี๋ยวนะ ได้ไหมขุดถึงไหม โอ้ขุดไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมจะทำไงดีผมจะทำไงดีมีถังน้ำไหมเดี๋ยวเอาถังน้ำมาลาดพรมนิดนึงถังสักถังนึงอ่ะ โอเคเอาถังน้ำมา สักถังหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปตักน้ำนะครับเดี๋ยวมาเทพรมเนาะเพราะว่าเรามานั่งขุดอย่างนี้คงแบบ เมื่อยตายเลยนะครับมันเยอะนะเพิ่มขอหน่อยละกันเนาะโอ้จะอยู่ดีนะครับมากระดูกกว่าจะได้มานี่โคตรนาน โอเคก็ลาดไปเลยนะครับผมเรียบร้อย ไอ้ซี่ ไอ้ขุดออกโอเค ปึ๊บ ของก็เจือนกระจายเต็มไปหมดเลยว่ะครับโอเคเรียบร้อย โอ้มืดตึบเดี๋ยวมันมืดได้ไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราถางห้องเสร็จแล้วนะตอนนี้เราต้องเดี๋ยวผมขอถางตรงนี้ก่อนละกันเนาะโอเคถางให้หมดเลยนะครับวันนี้เอาให้เกลี้ยง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้อ๋อโอ้ มันเป็นน้ำว่ะครับทุกคนเดี๋ยวซวย เอาไงดีเอาไงดีครับเอาไงดีเอาไงเดียวนี่เราต้อง อุดด้วยกระจกไหม ก็น่าจะดีนะครับผมเดี๋ยวอุดด้วยกระจกนิดนึงแล้วกันตรงนี้ แบบนี้เหรอได้ไหมครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอ โอ้ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วว่าผมจะทำอะไรก่อนดีเนี่ยเดี๋ยว เอานี่เอานี่มา ปึ๊บโอเคว่าเราต้องขุดไอ้เจ้าไม้ตรงนี้ออกก่อนนะ มา เดี๋ยว ปึ๊บว่ายน้ำขึ้นไปขุด ปึ๊บ ได้อยู่นี่ได้อยู่ปึ๊บ ผมว่าซาลาเมนเดอร์คงไม่ว่ายออกมานะใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวจกวางไปเลยนะตรงนี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะว่ายออกมามันจะว่ายออกมา ใจเย็นโอเคเรียบร้อย โอ้ไปขุดออกนิดนึง โอ้โหบ้านเรามีน้ำตกด้วยวะเฮ้ย โอ้ยแต่เดี๋ยวทำไมมันไม่ลุกมันโอ้กว่าจะลุกได้ เรียบร้อยไปขุดต่อนะครับดูดีขึ้นเยอะเดี๋ยวต้องเอามาอุดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวต้องเอามาอุดด้วยนะเอาอะไรสักอย่างมาอุดนะครับ รู้สึกว่าของมันจะ respawn หายไป รู้สึกของมันน้อยๆลงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ขุดมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับใกล้เสร็จละเหลือข้างบนนิดๆหน่อยๆเหลือข้างบนนะครับผมก็ไป จัดไปเลยนะครับผม ก็ฉี่พวกนี้มันก็มีของต่างๆนานาที่เราแบบว่าจะเหมือนเก็บดีนะแต่ก็ปนอยู่ดีนะครับแต่ก็เละอยู่ดีหมดไหมตรงนี้หมดแล้วนะครับมันดูยากกว่าครับเดี๋ยวมันเป็นมุมเงยนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นายหมดแล้วนายหมดแล้วเหลือตรงนี้หมดหรือยังตรงนี้โอเคตรงนี้นายหมดแล้วเหลือตรงนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยโอเค แล้วก็เหลือข้างหลังไหมข้างหลังตรงนี้โอเคดูโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วตรงนี้เราทำรูไว้ทำไมเนี่ยอ๋อ แต่แรกก็จะทำเป็นกระจกนะแต่วางเป็นรั้วแทนนะครับรั้วอิฐ Nether เรียบร้อยโอ้มืดตึ๊บเลยวะครับโคตรจะมืดนะข้างนอกมีตัวอะไรเดินหรือเปล่านี่ รู้สึกว่ามันจะได้ยินเสียง skeleton โอ้ไม่มีหล่อนนะครับหล่อน โอเคเหลือข้างบนตรงนี้ โอ้จะเผลอขุดนะโอ้ของกระจายเต็มเลยว่ะครับเดี๋ยว เรียบร้อยเดี๋ยวขุดได้ไหม ฮึบ <laughs> ขุดไม่ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวข้างหลังตัวนี้ก็ เดี๋ยวขอขุดกล่องไปเลยละกันเนาะตรงนี้กล่องว่างเปล่านะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ข้างนอกเนาะเดี๋ยวภายในคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาขนของนะเดี๋ยวขนของภายในคลิปหน้ากันนะครับ ปึ๊บโอเค คลิปนี้มันจะได้แบบสั้นๆหน่อยเนาะมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับคลิปนี้เดี๋ยวแบ่งเอาไว้เป็นคลิปหน้าบ้าง โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอเอาชีพไปตั้งข้างนอกก่อนนี่วางไว้บริเวณตรงนี้ก่อนเลยละกันตอนนี้เรากำลังจะทำ modify บ้านใหม่ ปึ๊บ เอาไว้ก่อนเลยน่าจะเยอะพอสมควรบ้านเรากล่องน่าจะเยอะพอสมควรนะ เอาไว้ก่อนเลยปึ๊บ โอเคน่าจะพอมั้งนี่ปึ๊บ เรียบร้อยอันนี้เหลือเศษช่างมันนะครับเหลือเศษก็ช่างมันนี่ไม่ชอบเศษเรียบร้อยนะ เสียงอะไรวะโอเคเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับคลิปภายในวันนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปภายในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้โหคลิปนี้แบบไม่มีอะไรจริงนะไม่มีอะไรจริงนะครับก็ขอบคุณที่ดูจบกันด้วยนะครับสวัสดีครับ